สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอไข่ตุ๋นทรงเครื่อง ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มใส่เครื่องเน้นๆจุกๆไปเลยครับ วิธีทำก็ง่ายๆ สูตรนี้ใครทำก็อร่อยครับ วัตถุดิบหลักของเราก็มีไข่ไก่ หมูบด ซอสปรุงรส ผงปรุงรส และต้นหอมครับ เครื่องที่จะนำมาใส่ก็มีปูอัด หมูแฮม และไส้กรอกครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพักรอไว้เลยครับ หมูบด หนึ่งร้อย กรัมนำมาผัด ยีให้กระจายกันครับ เติมซอสปรุงรส หนึ่งช้อนชา ต้นหอมซอย สองช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้ากันจนสุกดีแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ครับ ไข่ไก่สี่ฟองตีให้กระจายกันครับ เติมซอสปรุงรส หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา เราจะได้ปริมาณไข่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับ นำมากรองผ่านตะแกรงครับ เนื้อไข่ตุ๋นจะได้เนียนๆ เติมน้ำหนึ่งเท่าครึ่งของไข่ก็จะเท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ คนให้เข้ากันครับ นำไปเทลงในภาชนะที่เราจะใช้นึ่ง ไม่ต้องเทจนเต็มนะครับ ต้องเหลือพื้นที่ด้านบนสำหรับใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ ถ้ามีฟองก็ช้อนออกครับ นำไปนึ่งบนน้ำเดือด สิบห้า นาที ฝาซึ้งห่อด้วยผ้าขาวบางเพื่อไม่ให้น้ำหยดครับ ครบเวลาก็ใส่เครื่องตามต้องการ หมูบดที่เราผัดไว้ ตามด้วยปูอัดครับ แฮมหมู และไส้กรอกครับ โรยต้นหอมซอยตามชอบครับ ปิดฝานึ่งต่อ สาม นาที โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวถ้ามีนะครับ ตามด้วยพริกไทยครับ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องของเราพร้อมรับประทานแล้วครับ ไข่เนื้อนุ่มๆหอมอร่อยทานกับเครื่องที่ใส่เข้ากันได้ดีมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ